สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ซอยวัดไผ่ตันสะพานควายนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาทำบุญที่วัดไผ่ตันแล้วก็มาเดินดูร้านค้าร้านคาเฟ่ต่างๆในซอยวัดไผ่ตันนะอันนี้เราอาจจะมาช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะเพราะว่า ร้านคาเฟ่แถวนี้เนี่ยเขาจะปิดเร็ว จริงๆอ่ะถ้าเรามาตอนเย็นมันก็จะมีแบบพวกร้านค้าร้านอาหารต่างๆเยอะเลยนะแถวเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ แวะร้านคาเฟ่ด้วยก็เลยต้องรีบมานิดนึง นี่ ร้านของกิน เยอะแยะเลย จะลองเดินไปดูก่อนว่ามีคาเฟ่อะไรน่าสนใจข้าวมันไก่ก็มีน่ากินมากเลยอะ ข้าวมันไก่ร้านส้มตำ นู่นนู่น นิดเดียวก็คือเราลง บี ที เอส สะพานควายประตูสามนะครับแล้วก็เดินเข้ามาในซอยวัดไผ่ตันได้เลยหลังจากนั้นก็พอเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยด้านหน้านี้ก็จะเป็น วัดไผ่ตันละนิดเดียว โอ้นี่ร้านข้าวร้านข้าวเยอะแยะเลย เดี๋ยวลองไปเดินดูซิว่า โอ้ไม่ได้มาตรงนี้แบบนานมาก เมื่อก่อน หลายปีมาแล้วเคยอยู่ในซอยนี้แหละ นี่ พอในซอยก็จะมีแบบขายสังฆภัณฑ์ต่างๆเยอะแยะเลยทุกคน โอ้โห นี่เข้าไปในซอย เดี๋ยวเราเดินตรงไปเนี่ยไปทำบุญด้านหน้านี่นะ วัดอยู่ด้านหน้าใกล้ๆของกินเยอะแยะมากมายเลยมี ร้านแบบนั่งกินได้แล้วก็ร้านแบบซื้อกลับนะครับ นี่นี่จะถึงแล้วจะถึงแล้ว นี่เลย วัดไผ่ตัน โอ้ แดดก็สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย วัดไผ่ตันวัดไผ่ตัน ไปไป ไหว้พระที่ พระอุโบสถก่อนนี่เลยนะครับ ถึงแล้ว โอ้ วัดไผ่ตันพระอารามหลวง ตรงนี้เป็นจุดดอกไม้ธูปเทียนนะครับนี่เดี๋ยวเรา ก็ นำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้พระตรงนี้นะ ไปเดี๋ยวจุด ธูปเทียนก่อน โอ้ ตรงนี้สวยมากเลยทุกคน อันนี้เป็นพระมาลัยโปรดเทวดา ลองดูดิ จิตรกรรมฝาผนังของวัดไผ่ตันนะครับ ก็จะเป็นลายแบบขาวดำ สวยมาก ดูประตูเดี๋ยวพาดูประตู โอ้โห ดู สวยมาก เป็นแบบ รายละเอียดเลย ด้านในสวยมากเลยครับ ตอนนี้เราทำบุญเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะไปเดินดูรอบๆวัดกันนะ อันนี้ก็ ลองเดินไปดูด้านนี้กัน อ๋อ ด้านนู้นก็มี ด้านนู้นก็จะเป็น อ๋อ มีโรงเรียนวัดไผ่ตัน แล้วก็พระอุโบสถอยู่ด้านนี้ด้วย นี่ก็จะเป็นการทำบุญที่วัดไผ่ตัน วัดไผ่ตันเขาก็จะมีให้ทำบุญที่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ อาจจะแบบไม่ได้มีให้อาหารปลาหรืออะไรเพิ่มเติมนะ แต่ว่าหลังจากที่เราทำบุญกันเสร็จเรียบร้อย เราจะเดินนี่ลัดไปทางนี้ เพื่อที่จะไปคาเฟ่นะครับ นี่เลยเดินลัดเข้าไปในซอย เดี๋ยวไปคาเฟ่ไป นั่งพักผ่อนแบบดื่ม เอ่อ เครื่องดื่มต่างๆนะครับ เดินเข้าไปด้านในกันดีกว่า นี่เราเดินเข้าไป ด้านในสุดได้เลย เดินไปคาเฟ่ที่เราดูไว้เนี่ยน่าจะประมาณสักห้านาทีนะ เดี๋ยวเราจะ ให้ดูบรรยากาศไปด้วย <laughs> เดินข้างวัด ชิวๆ อ่าหลังจากที่เราเดินออกมาจากชุมชนนะครับ ชุมชนวัดไผ่ตันนะ <laughs> เนี่ยแล้วก็มาด้านนี้เลย ด้านซ้ายมือ ตอนนี้มันจะเป็นซอยประมาณซอยประดิพัทธ์สิบเก้านะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้คือร้านคาเฟ่เขาเปิดหรือเปล่า ถ้าไม่เปิดเราก็ไปคาเฟ่ถัดไปเรื่อยๆนะทุกคน เพราะตอนนี้คือเรา <laughs> แบบอยากมาแล้วก็ ลองดูเลย ลอง ติ๊กติ๊กมาเลย เอ๊ะ นะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบ โอ้ยตรงนี้ข้างในมันยังเป็นเป็นสวนเป็นป่าอยู่เลยนะ เพราะว่าถ้าเราออกไปตรงนี้จะเป็นถนนประดิพัทธ์นะ ไปเดี๋ยวเดินไปดู เรามาถึงแล้วทุกคนร้านกรีนบิสโทกาแฟแล้วก็อาหารนะครับ <laughs> โอ้โหมานี่เขาอยู่ตรงนี้ คือเดินมาซอยหลังวัดไผ่ตันนะแล้วก็เดินเข้ามาได้เลย อ๋อรับออเดอร์ที่นี่ เปิด เฮ้ยตอนนี้เราถึงร้านแล้วนะ กรีนบิสโทกาแฟสดแล้วก็อาหารนะครับก็จะเป็นแบบว่าร้านคาเฟ่อยู่ในบ้านนะอยู่ที่ซอยประดิพัทธ์สิบเก้านะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปเดินชมนะอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศเป็นแบบคล้ายๆว่าคาเฟ่สวนป่าอะไรอย่างนี้นะเนี่ยเขาก็จะมีเป็น ที่นั่งเล็กๆชิลๆอยู่ในสวนป่า มีอาหาร มีเป็นพวกเซตเป็นคู่มีครัวซองมีกาแฟอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยน้ำเย็นพวกเอ่อร้อนก็สี่สิบบาทเย็นก็ ประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ ถ้าเป็นแบบ special coffee ก็อยู่ประมาณหกสิบห้าบาทนะ นี่ Green Bistro นี่เลย <laughs> บรรยากาศดีมากเราเดินแบบชมบรรยากาศแบบชิลๆมาแล้วอันนี้คือจะเป็นแบบโต๊ะที่เราจะมานั่งดื่ม ชิลๆนะอันนี้ก็ เป็นสวนป่าของเขา Green Bistro ก็ถ้าใครมาก็ มาทางซอยประดิพัทธ์สิบเก้าก็ได้หรือว่าอาจจะมาจากทางวัดไผ่ตันแล้วก็ search มาเป็น Green Bistro ตัวนี้ก็ได้อันนี้ก็จะเป็นแบบ เนี่ยใครชอบบรรยากาศแบบป่าป่าเย็นสบายนั่งชิลๆก็มาที่นี่ได้เลยนะเดี๋ยวเรา รอเครื่องดื่มนะแล้วก็ นั่งพักผ่อนกันก่อนที่จะไปสถานที่ถัดไปเนี่ยมีกล้วยด้วย น่ารักดีนะ ด้านนู้นก็มี อันนี้เขาก็ มีเป็นแบบสวนกล้วยเนี่ยบรรยากาศดีมากชิลมากทุกคน อ๋อ นี่เลย อยู่ใกล้ๆนะ นั่งรถไฟฟ้าสะพานควายนะมาลงสะพานควายแล้วก็เดินเข้ามาทำบุญที่ซอยวัดไผ่ตันก่อนแล้วก็เดินตรงมาอีกนิดนึงนะเพื่อที่จะมาที่บริเวณด้านนี้นะครับเนี่ยเขาก็จะมีเป็น มีเป็นมะยมด้วย มีมะยมด้วยทุกคน มีมะยม อ่า ต้นอันนี้สวยมาก พาไปดูกระบองเพชรกัน <laughs> นี่กระบองเพชร สวยดี เฮ้ย มีหลายพันนะนี่ดูดิ เอาเสียงน้องหมาเอา เฮ้ยสวยดีน่ารักมาก เนี่ย อ๋อ นี่ไงเขามีแบบเป็นกระบองเพชรให้เราดู เยอะแยะเลย ข้างในเฮ้ยอันนี้มีออกดอกมาด้วย เดี๋ยวลองเดินดูว่าเป็นยังไงบ้าง อืม สวยดีนะ เนี่ย ใครชอบแบบ บ้านเหมือนแบบเป็นคาเฟ่สวนคาเฟ่ป่าๆหน่อยแบบ ชิลๆเหมือนมากินกาแฟเออกินกาแฟกินกาแฟบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยมาที่นี่ได้เลยนะเนี่ย บรรยากาศแบบชิลๆเป็นสวนป่าเล็กๆนะเดี๋ยวเราออกไป ด้านนอกกัน เนี่ย ชิลๆเลยอยู่ซอยประดิพัทธ์สิบเก้านะครับ ไปนั่งรอเครื่องดื่มกันนะ นี่ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นลาเต้เย็นนะทุกคนแล้วก็จะมีขนมปัง มีขนมปัง น่ากินมากหอมมาก <laughs> น่ากิน เดี๋ยวเรามาแบบนั่งพักผ่อนดื่ม กาแฟ ท่ามกลางธรรมชาติอันนี้นะครับ Green Bistro เนี่ยก็จะเปิด แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับสามารถที่จะ มาลงที่ บี ที เอส สะพานควายแล้วก็มาที่ประดิพัทธ์สิบเก้าก็ได้หรือว่าจะเดินมาที่วัดไผ่ตันทำบุญเหมือนซันก่อนนะครับพอทำบุญเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินทะลุมาด้านหลังนะก็จะเจอที่ คาเฟ่ได้เลยนี่เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิม ขนมนะฮะอันนี้ก็จะมีเป็นแบบขนมปัง เนี่ยมีเป็นแบบ สังขยา เป็นโฮมเมดนะเขาทำแบบว่าน่ากินมากเลยด้วยเนี่ยนะ อืออร่อย <laughs> ขอกินอันนี้ อืม อร่อย ได้แบบว่า มีกาแฟเป็น <laughs> กาแฟเป็นช็อตเทเพิ่ม ก็คือ เทเพิ่มอุ้ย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 ทุกคนทุกคน ก็คือถ้าสมมติว่าไม่พอก็นี่เลยมีกาแฟช็อตเล็กๆชิลมากเลยชอบมากบรรยากาศดี นี่นะครับ Green Bistro นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับคาเฟ่ Green Bistro กาแฟสดแล้วก็อาหารนะเนี่ยถ้าใครมาก็ลองมาแบบเดิน ด้านหลังวัดไผ่ตันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปสถานที่ถัดไปกันดีกว่า ลองไปเดินดูว่าแถวนี้มีอะไรน่าสนใจอีก อ่าไป อันนี้คือประดิพัทธ์สิบเก้าเราลองเดินไปดูด้านนู้น คาเฟ่แถวนี้เขาเปิด เปิดเช้าแล้วก็ปิดเร็วนะ เราอาจจะต้อง รีบเดินไปดู นี่ออกซอยนี้ดีกว่า ตอนนี้เราออกมาที่สี่แยกสะพานควายเลยนะครับเดี๋ยวจะไปเดินบิ๊กซีโอ้ ร้านข้าวเหนียวมะม่วง คนต่อแถวเยอะมากร้านข้าวเหนียวมะม่วง ไปดูด้านหน้ากัน เนี่ยเดี๋ยวเดินไปนิดนึงก็จะถึงที่บิ๊กซีสะพานควายนะครับเดี๋ยวเรา ไปเดินเล่นบิ๊กซีสะพานควายก่อนก่อนจะ นั่งรถไฟฟ้ากลับนะครับ นี่ โอ้ ตอนนี้คือสะพานควายแบบก่อสร้างตึกสำหรับเช่าตึก ทำงานอะไรเยอะแยะเลยนะ อยู่ด้านนู้นก็มีคาเฟ่ โอ้ยคน คนก็ เริ่มทยอยออกมาเดินกันละ แล้วอาจจะพาแบบไปคาเฟ่ได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเรามาตอน ประมาณบ่ายๆแล้ว คาเฟ่ประดิพัทธ์เนี่ยส่วนมากเขาจะปิดกันประมาณ ช่วงสี่โมงเย็น นี่ สี่โมงกว่าแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินออกจากฝั่งบิ๊กซีนะครับไปรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไร ขายบ้างตอนนี้นะ ตอนเย็นเขาก็จะมีของขายเยอะแยะเลย ลูกชิ้น นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเปาโลนะครับ โรงพยาบาลเปาโลสะพานควาย อ๋อ เดินยาวๆไปดู เดินไปดู รถไฟฟ้า อ๋อ มีร้านขายผักด้วย จริงๆอ่ะสะพานควายเนี่ยมันจะมีโรงหนังนะโรงภาพยนตร์เนี่ยสองฝั่งแต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะทุบไปแล้วฝั่งทางขวาเนี่ยที่เราเดินอยู่ตรงนี้น่าจะทุบไปแล้วสร้างเป็นคอนโดนะครับ ที่ร้านขายไม้ แล้วก็ฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านซ้ายนี่ครับ เนี่ยตรงนี้ ยังมีโรงหนังอยู่นะ สามารถมาดูได้นะพหลเธียเตอร์นะครับอยู่ด้านใน เปลี่ยนหนังใหม่ทุกวันอังคารและวันศุกร์ครับภาพเสียงชัดถ้าใครจะมาดูหนังก็คือนี่เลย ลง เอ่อ บี ที เอส สะพานควายแล้วก็เดินมานิดเดียวอยู่ใกล้ๆกับ Tesco Express นะครับ ยังมีอยู่แต่ว่าฝั่งนี้น่าจะเป็นทุบเป็นคอนโดไปแล้ว <laughs> คือจริงๆอ่ะประดิพัทธ์เนี่ยมีคาเฟ่ร้านอาหารอะไรเยอะนะแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์คาเฟ่เนี่ยอันนี้ตรงนี้ตรงนี้คือเป็นโรงหนังเดิมแต่ว่าเขาทุบแล้ว เอ่อถ้าเป็นประดิพัทธ์เนี่ยสไตล์คาเฟ่จะเป็นช่วงกลางวัน ไม่เกินสี่โมงเย็น แต่ว่าถ้าเป็นแบบของกินเนี่ยต้องเป็นแบบห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ก็จะมีร้านขายของกินเยอะแยะเลย ถึงแล้ว สะพานควาย หมดละเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็กลับแล้วนะบาย